ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟานะคะ ในช่อง farpond channel ค่ะ วันหยุดในช่วงโควิดนะคะ ฟาจะมาเข้าครัวทำขนมโดยที่ไม่ใช้เตาอบนะคะ นั่นคือเค้กโอริโอนั่นเองนะคะ วัตถุดิบมีแค่ 2 อย่างนะคะ นั่นคือนมกับโอริโอนะคะแล้ววัตถุดิบหาง่ายเพียงเข้าเซเว่นนั่นเองนะ อย่ารอช้าไปทำกันดีกว่าจ้ะ นี่เลยค่ะทุกคนวัตถุดิบของเราก็จะมีโอริโอแล้วก็นมจืดนั่นเองนะคะ จะใช้นมจืดของยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะมาทุกคนสิ่งที่เราต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีชามแล้วก็ไมโครเวฟเนาะหาชามที่มันเข้าไมโครเวฟได้นะคะ แบบนี้เป็นถ้วยๆเนาะแล้วก็ช้อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะฉีกโอริโอแล้วก็บีบเขาแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบเยอะๆเลย หรือว่าตามที่เราต้องการนั่นเองเนาะนี่แหละค่ะทุกคนพอฟ้าบี้บดโอริโอประมาณนี้เสร็จใช่ปะทุกคนฟ้าก็จะใส่นมสดกันนั่นเองเนาะซึ่งนมสดนะคะเราจะใช้ไม่เยอะเอาแค่พอแบบคลุกคลิกเนาะ ให้พอแบบว่าโอริโอละลายแล้วก็ให้มันหนืดๆนะคะ แล้วก็เท ค่อยๆเติมนะคะ แล้วเราก็บี้โอริโอแบบนี้เลยเนาะมันก็จะบดบี้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่พอใส่อีกนิดนึงได้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อเขาจะแบบเซตให้มันเป็นเหนียวๆนะ
A few moments later.
นี่เลยค่ะทุกคนพอเราคนจนเนื้อเขาเป็นแบบเหนียวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปเวฟ1 นาทีครึ่งจนถึง2 นาที แต่ถ้าสมมติว่าเราใส่นมเยอะเกินไปจนมันเหลวไม่เป็นข้นๆนะคะ เราก็สามารถเติมโอริโอได้นั่นเองเนาะ ไปทุกคนเราไปเวฟกันดีกว่าจ้ะ
3 days later.
นี่เลยค่ะทุกคนหน้าตาของเค้กโอริโอก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเขาเหมือนเค้กที่เหมือนแบบอบมาจากเตาอบจริงๆนะทุกคนมันมีความฟูมีความนุ่มนะคะ สิ่งต่อไปที่ฟ้าจะทำนั่นก็คือจะใส่ท็อปปิ้งบนเค้กนะคะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ฟ้าจะใส่เนาะก็จะเป็นนี่เลยค่ะทุกคนเป็นโกโก้ครันช์ two-tone นะจ๊ะ นี่เลยค่ะทุกคนโกโก้ครันช์ two-tone ของเราก็จะเอาไปโรยหน้าแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลย ประมาณนี้เองนะคะทุกคนน่าทานหรือเปล่าเอ่ยฟายอดใจรอไม่ไหวแล้ว อยากจะลองชิมเหมือนกันนะคะ ว่าเค้กโอริโอจะอร่อยหรือเปล่า ขอหยิบช้อนแป๊บนึง แล้วฟายจะมาลอง texture ของเนื้อเค้กนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเนื้อเค้กเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มันเหมือนเค้กที่อบจากเตาอบจริงๆนะเนี่ย อร่อยมาก ทุกคน ดูดิ มันเหมือนเค้กช็อกโกแลตเลยอ่ะ อร่อย อร่อยมาก ทำง่ายมากๆเลยทุกคน อยากจะให้ดูเนื้อข้างในของเขา คือเขามีความนุ่ม มีความแบบ ไม่เยิ้มนะ ภายนอกดูเหมือนไม่สุกนะจริงๆอ่ะเขาสุกแล้วนะคะทุกคน ดูดิ เห็นปะ โอ้น่าทานมากเลยนะคะ อร่อยจริง ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว แบบอยากให้ทุกคนได้ลองทำมากๆเลยนะคะ แล้วสูตรที่ฟาทำในวันนี้นะคะฟ้าจะแปะใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วกดแชร์ฟานะคะ ที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟาด้วยนะคะเวลาฟาลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะไม่พลาดเนาะ ถ้าฟาเจอเมนูอะไรใน Facebook อีกนะคะ ฟาก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะทุกคน ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะ อร่อยมากเลย